สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังประโยชน์ดีๆของการทานส้มวันละ1ผลนะคะ ส้มอุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะ เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ระดับการสร้างคอลลาเจนในร่างกายจะลดลง ทำให้ผิวแห้งมีริ้วรอยไม่ชุ่มชื้นนะคะ การกินส้มเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยชะลอริ้วรอยได้เป็นอย่างดีค่ะ การกินส้มนะคะ อย่างน้อยวันละ1ผลค่ะ หรือการกินวันละ 1-2 ผลนะคะ จะทำให้สายตาอยู่กับเรายาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส้มช่วยฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกายนะคะ แต่ควรรับประทานแต่พอดีค่ะ การรับประทานมากเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายเช่นกันนะคะ คุณประโยชน์ของส้มมีมากมายค่ะ เช่น ช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ ช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันโรคได้ดีนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ กากใยในส้มนะคะ ช่วยขับถ่ายได้ดีค่ะ มีฤทธิ์นะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ ช่วยป้องกันโรคลำไส้อักเสบนะคะ ช่วยล้างสารพิษในร่างกายได้ค่ะ ส้มมีสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ สามารถป้องกันหลอดเลือดหัวใจตีบได้ค่ะ การทานส้มเป็นประจำ ช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่น ไม่แตกแห้ง เปล่งปลั่ง เนียนใส ไม่ทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ ชะลอริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะ ลดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ น้ำส้มมีส่วนช่วยในการเกิดนิ่วนะคะ โพแทสเซียมในส้มจะช่วยยับยั้งการเกิดนิ่วต่างๆในร่างกายได้ค่ะ เบต้าแคโรทีนในส้มนะคะ มีสรรพคุณเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวอ่อนเยาว์ ช่วยสร้างเสริมคอลลาเจน ทำให้ผิวไม่เหี่ยวค่ะ ไม่เกิดริ้วรอยนะคะ เบต้าแคโรทีนนะคะ ยังช่วยชะลอความเสื่อมในร่างกาย ทำให้ผิวเส้นผมมีสุขภาพดี และยังทำให้ผนังหลอดเลือดและเส้นเลือดฝอยแข็งแรงค่ะ เด็กที่มีอายุมากกว่า 6 เดือนนะคะ สามารถรับประทานส้มได้แล้วค่ะ เส้นใยของส้มนะคะถือว่าเป็นส่วนที่มีประโยชน์มากที่สุดค่ะ แต่การกินเยอะมากเกินไปนะคะ จะส่งผลเสียทำให้เกิดปัญหาท้องผูกได้ค่ะ ไม่ควรกินส้มเกินวันละ 2-3 ลูกนะคะ โดยปกตินะคะ ร่างกายนะคะจะต้องการวิตามินซีประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ส้มเพียง 2-3 ผลนะคะ ก็เพียงพอต่อวิตามินซีที่เราต้องการในแต่ละวันค่ะ ส้มถือว่าเป็นผลไม้นะคะที่ควรรับประทานค่ะ แต่การทานส้มนะคะ ควรคำนึงถึงปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันค่ะ เพื่อไม่ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายนะคะ รู้ถึงประโยชน์ดีๆของส้มแล้วนะคะ ทานส้มนะคะวันละ1ผลค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ